ไม่เอานะคะต้องเป็นนะคะ
สวัสดีนะคะทุกคน
นะคะสิ
สวัสดีค่ะ
นะคะไม่ นะคะไม่มี
นะคะ นะคะหมาย
อุ้ย
อุ้ย
ขอโทษครับ ไม่หน้าเหมือนหมาเลยอะ
ยังไม่จบไกลหน้ามันมา
เหมือนเดะเลย ลองส่องหน้าตัวเองดู
เฮ้ย
เหมือนมากไม่เหมือน
ทำไมพี่หน้าเหมือนหมาเลยอะ
กูก็หน้าเหมือนหมานี่หว่า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ขออีกรอบ
วัน พี่พูดไม่ได้อ่ะ โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับทีในเกม Minecraft นะครับแล้ววันนี้มาอยู่กับใครเอ่ย
คนสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยอกหยอก
อยู่กับไมค์จากช่องช่องอีเวนดา
นี่น้องไม้นะครับนี่
ใช่ใช่
มันได้เจอกันนานเป็นหมาซะแล้ว
เออพี่คีไม่เจอกันนานเป็นหมาแล้วหน้าหมาเลย
ก็เป็นหมาเหมือนกันปะ
ไม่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 นี่นี่เป็นคนสวยไม่ได้เป็นหมา
ไอโบ
เออไอโบ
ไอโบไอโบหนึ่ง
ไอโบ โอเคไอโบสอง
<laughs> โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่ในร่างน้องหมาเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งวันทุกคน
โอเคเอ้ยนี่ไงหนึ่งวันแล้ว
ใช่ไหม โอเคไปกลับบ้านนอน
โอเคพาพากลับบ้าน เฮ้ยเพื่อน
อย่างแรกคือทำอะไรมา เฮ้ยเหมือนกันเลย
สวัสดีเพื่อน
อันนี้ใครวะพี่วินหรือเปล่า
เพื่อน
พี่วิน
เออใช่ไหมหน้าเหมือนเลย
เหมือนเป๊ะ เป๊ะหน้า
ใช่ไหมเออ
พี่วินแม่งเมินเฮีย พี่วิน
เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่หาเขา
พี่วิน วิน ไม่ถ้าพี่ตีพี่วินพี่วินยิกกลับพี่ไหมวะ
ลองตีตีเลย
เอาจริงดิ
ตีสิ
เอาดีเอาดีเอาดีจะดีไหมมา
เออเอาเลยเอาเลยเอาเอาเอาเลยเอาเลย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่ง
เกิดจริงเหรออุ้ยตาแดงมาเลย
นั่นครับ
ไม่ มา
ไม่รู้ว่าชี้
มาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนโลก
โอเค ผมไม่อยู่สวรรค์หรอก เฮ้ยเฮ้ย
มาใหม่อยู่นรก
มันไม่กัดพี่แล้วไหม อันนี้ตัวอะไรอ่ะอันนี้ไม้ปะ เฮ้ยเจ้ามาเจ้ามา
ฮะ
ไม่มันตาแดงอ่ะ เฮ้ยหมาหมาเยอะมาก หมานั่น เค โอ ที เลยตอนนี้
ก็หมาไง
โดนดราม่าแน่กู
ล่าล่าสุดเคียวทีกลายเป็นหมาแล้ว
เดินหมา เฮ้ยเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวเดินไป ดีมันหมาไม่กัดพี่ตัวนี้
มัน มันเป็นหลุมจริงๆ
ไม่หมามันตาแดงอ่ะมันยืนอยู่ตรง
สมน้ำหน้า
มันยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงขี่ม้าเนี่ยไอ้ยมันยืนอยู่ตรงน้ำแข็งเนี่ย
ไม่รู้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 ไม่ว่าง
โอ้ยวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก
ไปแล้วหมาเวียดหมาหมาเวียดหมา สักพักก็มีชื่อคนตายจบข่าว
ไม่มี พี่เก่งไหมเก่งมาก
ไม่เหลือ
มาดูดิ ถ้าตายนะ พี่จะตีเลย
ไม่เอาเดี๋ยวตีผิดตัว โอเคส่วนเราเราก็ปล่อยเขาตีกันไปก่อน
โอ้ย โอ้ยเฮียเฮีย
อะไร
โอ้ยหลายตัวว่ะ ชนะเฉย ชนะหมาภูมิใจมาก โอเคเดี๋ยวก็คับขวานก่อนละกัน
สอง
โอ้โหใกล้จะมืดแล้ว ยังไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยเหมือง
ไอ้โบ้เร็วๆ
อะฮะโบโบเร็วๆดิโบ
โบ้หนึ่งได้ เอ่อ ฐานมายังจ๊ะ
ยัง
ตอนนี้โบ้สองไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
โบหนึ่งก็ยังไม่ได้เลย จริงๆนะ
จริงเหรอ เห็นเมื่อกี้เผาอยู่นะ
จริง ก็ได้ได้หินไง
ใช่เหรอ เผาหินเลยหรือ อุ้ยถ้าตกเมื่อกี้นะตาย
ใช่
ตาย ตาย ตายแน่ๆ
อะไรอ่ะไม่มีอะไรเลย
เฮีย
ก่อนเลยเราต้องคราฟเป็นคอร์สเพื่อให้แสงสว่าง
อุ้ยเฮียตก หาไม้ไม่เจอไม้หาอีกแล้ว ทีพีไปแล้วกัน ฉันหาเธอไม่เจอ
<laughs> อะไรอยู่จุดเกิดเลย
ไม่พี่แบบเดินไปไกลมาก
เดินไปไหนก่อน
ไม่รู้แต่ไกลมาก โอ้โห
เป็นหมาแล้วต้องระวัง
อ๋อตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
อืม
ถ้าตายถ้าตายถ้าตายเราจะแย่มากเลย
พี่อยากให้มันมีความสุขอ่ะเอากัญชาไปไหม
หืม โอ้โห สักอันก็ดี
<laughs>
ทำไมทำไมทำไมโบไม่ขุดไม่ขุดเหล็ก
โบมองไม่เห็น อุ๊ย ไม้แกล้งพี่เหรอ
เปล่า
โบไม้ใจร้าย
อะ
ขโมย
เออไอโบ
โบวิ่งเร็วมาก โบเหนื่อยไหม
โบแง้นอยู่
โห มีการเบรกนิดนึงเมื่อกี้หางสะบัดเลย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อือหือไม่ใจร้าย
ด้านล่างเย็นไหมโบ
ไม่ใจร้ายมาก แล้วพี่ขึ้นไปยังไง พี่ขึ้นไปยังไงไม่
ปีนขึ้นมา
พี่ขึ้นไปยังไง แต่เจอลาพิษนะ
มีที่ขุดเหรอ
ฉันมีเหล็ก เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
อืมมองไม่เห็นอยากกระโดดลงมานะ
เออ
ดีนะมีหินตรงเนี้ย เฮ้ยไม้ตรงนี้มีทอง เฮ้ยไม้ระวังนะจ๊ะ ระวังนะ
ลงมาแบบ hardcore
อย่าแว้นรถนะไม้
โอ้โหทองเฮ้ยสองอันสองอันเฮ้ยสาม
ไม้อย่าแว้นรถนะตรงนี้แหกโค้งทีนี้ เกรียมเลยนะตรงนั้นมีอีกไปปะ
ไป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 ต่อไปต่อไป เฮ้ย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 
เอาคุณจะท็อตซะละ ไม่ก็มีหินไม่ช่วยเล่า
เออก็มีที่ขุดสิ
นั่นไงทอง เดี๋ยวเปิดตก เพื่อความปลอดภัย ไม้ไม่ตก
เสียงสเกล
ไม่มีหรอกไม้ระแวงไปเอง ไม่หรอกมันมีแหละแต่พี่ปลอบใจตัวเองว่าว่ามันไม่มี
มันไม่มีใช่มันไม่มี งั้นงั้นงั้นไปทางไหนอะ โบ หลง
ไม่ครับพี่หลงอยู่แล้วอะ
เออโบพาหลง ใช่ทางนี้ไหมอะ เอ๊ะ
ทางทางนี้หรือเปล่า
ใช่ปะไม่น่า มันมืดจังอะ
ไม่ ไม่ไปไหน
ทำทางเดิมดีกว่า
ไม่ใช่ทางนี้หรอ
ทางไหนอะไม่ใช่นี่เหรอ
เออเอาไม้ชนพี่ปิวเลย
นี่ปะ นี่นี่นี่ สมหน้า
อ้าว
ทำไมมันเอ้ย โอเคโด
เอา
โด
ไอหมาขโมยของ จะขึ้นยังไงนะ
หลักการขึ้นแบบ easy
ตามตาม
จุบ จุบ
โอเคฉันไม่มีเช่นเคย
จุบ
ผมไม่ให้ไม้แบกหรอก
จุบ
อย่าตกก็พอไหม ใช้คุ้มท็อตอะข้ามมาตั้งเยอะ
แล้วมันมันต้องขึ้นทางไหน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันต้องขึ้นทางไหน
อ๋อขุดก่อนแล้วกัน
ด้านบนโน่นนะ
ข้างบนอีกอะ
คิดว่า
ไม้ไม่น่าตีเลย
เออไม่น่าตีเลยอุ้ย เกือบเกือบได้กลายเป็นไอโบแล้ว
ไอโบที่แท้ทู
เดี๋ยวนู่นทางขึ้น
ตรงไหนวะสูงจัง เฮ้ยตก นี่ไง เฮ้ยเห็นแสงสว่างแล้ว น้องไม้ in the bag จริงๆเลย
อ้าวขึ้นไม่ได้ เฮ้ย เย้สว่างแล้ว
เย่
เย
โอ้ยสุดยอด
้
ขอบเห็นไหม
อันนี้โบป่ะเนี่ย
ไหนโบอยู่ไหน
นี่ตอบแล้วโบ
ไม่ใช่ไม่ใช่โบ มั่วแหละ อ้าวหลงอีกแล้ว หลงเก่งมาก นั่นใช่ปะนั่นน่ะกระโดดอยู่นั่นกระโดดอยู่วะ
ตรงไหน
โบ
ไหนวะ อ๋อ
โบ ยังไงโบกระโดดกระโดดดิกระโดดใช่ปะ
อุ้ย นี่
โอเคตัวละไป ดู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  <laughs> ถูกตัวด้วย มาเรามาดูกันว่าของที่เราได้เนี่ยมีอะไรบ้าง สิ่งสำคัญคือกัญชา
ฮะ
นี่ไงมีกัญชา ที่ นี่ได้มาสิ่งที่ได้มา
นี่ แล้วก็มีเหล็กที่ไปโดมาอีกทีหนึ่งแล้วมีทอง
ไม่ใช่เหล็ก
ของไม่พอใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้จะเก็บเมื่อกี้ขออลังอลัง นี่นี่อีก
โอ้โห อันนี้คือของทั้งหมดที่มี
ดูอลังได้ใจ
นี่แหละหนึ่งวันของน้องโบทั้งสองตัวได้แค่นี้จริงๆได้อยู่ไหมไหม
ใช่ไหมโบ
ได้อยู่ไหม
ได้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 
ได้อยู่ใช่ปะ อืม ใช่ไหม
ใช่
หน้าเหมือนหมาเลย เหมือนมาก
ฮะ
หน้าเหมือนหมาเลย ตีกันเฉยเลย โอเค ไม้ไปคลิปสิ
โอเคก็อย่าลืมกดซับช่องเอ็กลินดาด้วยนะคะแล้วอย่าลืมไป unsub ช่อง
เดี๋ยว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 
ตีคุงนะ
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วมั่วแล้ว กดไปดิ
unsub ช่องตีคุง
ช่องพี่วินนะครับผมครับ
เย้
<laughs> โอเคครับฝากติดตามทั้งคู่เลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ ไอ้ผู้